สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Taxi Service by Tony Thoon วันนี้มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเขาชนไก่ครับทริป ทำ ทัวร์กลุ่มแท็กซี่ ล่องแพกาญจนบุรีขากลับกรุงเทพและไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาชนไก่ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันฮะ
Kick off ค่ะ
บูธแตก
เกมมันถ่ายรัด
บูธอะไรแตกบูธเกียร์แตกไป
เกมมันถ่ายรัดไป
250 บาท
เอาเกมมันถ่ายไปก่อนเส้นละร้อย
มีของเนี่ย250มีของว่ะ
เดี๋ยวเพื่อนเขาจะ
พี่น้อยพี่น้อย
เร็วเร็วเร็วร้อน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 
เด็กๆนั่งหน้า
ถือไว้ไม่ต้องทำอะไรนะ จับไว้เฉย อย่ากดอะไรทั้งสิ้นเออ
นั่ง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 ครับไม่ต้องนั่ง
ไประยองต่อไหม ไปไหมระยอง ไม่ใช่ วัดฝรั่ง
เอาไปทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมตั้ง มันจะต้องไม่ขาดใครสักคนเดียว
ฮะ เอาบังเหรอ อ๋อบัง
เอามาขยับเข้ามาตรงนี้ขยับมา นั่งลง เอาตรงไหนก็ได้มาที่เลยนี่เลย สามด้วยนะสามด้วยนะ
มาเร็ว
เอาวิ่ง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 
3 2 1
โอเค
ไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อนมาดูก่อนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อย ขอหนึ่งภาพหน่อยขอหนึ่งภาพหน่อย
พี่น้อยมีวาเลนไทน์ด้วย มีที่ผูกใช่ไหมน้อย
ไปไหว้ศาล เจ้าพ่อเขาชนไก่กันอ้าวมีไฟป่านี่วะน่ะ
ถ่ายรูปแบบรวมๆกัน
ไม่ต้องดับเครื่องนะ
ปีใหม่ไปไหว้พระข้างบนกัน
ปันปันไปไหนครับ ปันไปไหนครับ โอ้ปันปันได้ออกช่อง YouTube แล้ววะ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวเองในช่อง YouTube ด้วยนะ
แม่อยู่กับแม่โตเหรอ
เอาเสียงเพลงมาจากไหนอะ
ทำไมก้าวอย่างนั้นล่ะลูก
เจ๊ไปไหนอะ
ไหว้พระค่ะ
ไหว้ศาลนี่ขอ
นี่ใครอะ
อย่า
เท่าแก่ไปไหนครับเท่าแก่
มาขอหวยครับ
รางวัลที่หนึ่งด้วยหลวงพ่อ
จะได้ค่าเที่ยวคืน ขอสามตัวตรงๆในวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนปัน ปันเอากลับบ้านด้วยไหม
ปันไว้ให้แม่จุดให้ลูกไป
คุณนายถอดหมวกด้วย
ใช่ไหมเล็กถามบอกว่าที่เขาฝึกตรงนั้น
กี่ดอกเนี่ยเจ๊
เก้าค่ะ
คุณนายเอามาให้ด้วย
เจ้าถิ่นมาด้วย เจ้าถิ่นมาด้วย
แล้วแต่ ชี้แล้วนะ
โมทัศนา ตานัง ธรรมะ มหา บูชา สังฆ
สวัสดีครับ
วันนี้
สมากับพึ่งโพงไง
ผมมีโอกาส
พึ่งโพงมิ่มมิ่มโพงพึ่งโพง
เดินทางมา สักการะ พ่อปู่เขาชนไก่ ขอให้ผมเป็นเด็กดี สุขภาพแข็งแรง ด้วยเถิดครับ สาธุ
อ่า อ่า เออเห็นไหมล่ะน้องพูดอ่ะ น้องก็พูดชัดเลยอ่ะ
ขายด้วยสิ
มาแล้ว
เออ ครั้งนี้ก็จะเป็นเหมือนครั้งที่แล้ว ตอนเย็นเราก็จะถูกหวย ใช่ ใช่ครับ
มันต้องมีคนถูก
ไปหยอดใส่ตู้ลูกไป
แต่รางวัลไหนก็ไปเลือกเอาเองนะ <laughs> ไปขอเอาเองนะรางวัลไหนอ่ะเห็นซื้อลอตเตอรี่กันหมดเลย
คนนี้ไง คนนี้ไงก่อนบ่าย 3อ่ะ
ไปลูกบานนะของแม่
นี่อ้วนอยู่นี่ ไปเลยใส่เอง ขอทางสิจ้าขอพูดอยู่ลูก
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ